บรีสผลิตภัณฑ์ซักผ้าอันดับหนึ่ง เปิดตำนานเลอะบทใหม่ใน บรีส วิ่งท้าเลอะ Dirt Run Battle พร้อมผนึกกำลังข้ามอุตสาหกรรมร่วมกับ Free Fire สุดยอดเกมแอคชั่นเอาตัวรอดบนมือถือครั้งแรกของโลก ที่เกมจากโลกออนไลน์ชื่อดังมาอยู่ในโลกจริงค่ะ
กิจกรรมในวันนี้นะครับทาง บรีส เองเรามีแนวคิดที่ว่านะครับกล้าเปลี่ยนเพื่อโลกที่ดีกว่า แล้วก็จะอยากให้น้องๆทุกคนมาสนุกในวันนี้นะครับ มาเล่นกันนอกจอมีประสบการณ์นอกจอกันมากขึ้นนะครับ เพราะว่าเราก็มีผ่านช่วงโควิดกันมาเยอะเนาะไม่ได้ออกมาเล่นไม่ได้ออกมาเลอะฉะนั้นวันนี้อยากให้น้องๆทุกคนนะครับ ช่วยกันออกมานะคะ เสริมสร้างพัฒนาการแล้วก็มาเลอะด้วยกันในวันนี้ครับผม
ถือเป็นครั้งแรกที่ บรีส ผนึกกำลังกับ Free Fire สุดยอดเกมออนไลน์ที่ครองใจคนรุ่นใหม่ เพื่อออกแบบและคัดสรรกิจกรรมที่มอบประสบการณ์การเรียนรู้ที่แท้จริง และเป็นครั้งแรกที่เกมจากโลกออนไลน์ จะออกมาทำให้เด็กๆได้สนุกกันนอกบ้านในโลกของจริง เพื่อเสริมสร้างทักษะและประสบการณ์ความสนุกที่แปลกใหม่กว่าเดิม ผ่านการจำลองด่านเกมและภารกิจต่างๆ จากเกมยอดนิยมของเด็กๆค่ะ